จากที่มีคนดูหลาย ๆ ท่านนั้นสงสัยกันอย่างมากมายเลยว่าทำไมเจ้าตัวละครเกลวิน และเจ้าตัวละครอย่างทัตสึมากิร่างที่ 2 ถึงได้ทำการติด stun รวมไปถึงการใช้สถานะสนามพลังโดนฝั่งศัตรูที่ดันมีเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่าง 2 รวมไปถึงกระบองเหล็กร่าง 2 ซึ่ง 2 ตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีสถานะ passive ที่ป้องกันสถานะสนามพลังแบบ 100%รวมไปถึงการป้องกันสถานะการติด stun แบบ 100%อีกด้วย เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าทำไม 2 ตัวละครตัวนี้มันสามารถทำในสิ่งนั้นได้ ทั้งที่ 2 จตุรเทพระดับ SSR บวกเขามี passive ที่ป้องกันสถานะผิดปกติเหล่านั้นแบบ 100%ยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้ข้อมูลก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อ เนื้อหาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมตัวละครเก่าๆ2ตัวละครตัวนี้เนี่ยถึงได้กลับมาเล่นใน meta ใหม่ได้ และ 2 ตัวละครตัวนี้ยังสามารถเอามาต่อสู้กับเหล่าจตุรเทพ SSR บวก 2 ตัวนี้ได้อีกด้วย เพราะอย่างที่เรานั้นทราบกันดีว่า 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อแก้ทางพวกตัวละครที่มีการทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติด stun แบบ 100%รวมไปถึงการติดสถานะสนามพลังแบบ 100%ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ท่านเนี่ยออกมาบอกกันอย่างมากมายเลยว่า 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโดนปรับ nerf ให้กากลงกว่าเดิมนั่นเอง ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้โดนปรับอะไรใด ๆ เลยนะสำหรับ 2 ตัวละครตัวนี้ แต่สิ่งที่มันปรับมานั่นก็คือพวกสถานะสนามพลังรวมไปถึงสถานะการติด stun นั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยรวมทั้งหมดสิ่งที่ตัวเกมปรับมาใหม่ไม่ได้มีแค่
Okay.
2 ตัวละครตัวนี้ เนื่องจากบางตัวภายในเกมมันยังมีสถานะสนามพลังหรือการติด stun ที่มาจากตัวอื่นอีกด้วย ยกตัวอย่างเจ้าตัวโจเซ่ร่าง SSR ตัวนี้ก็ทำให้ติดสถานะสนามพลังได้เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นวัคซีนแมนร่าง 2 และอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าแม็กสายฟ้าตัวนี้นั่นเอง โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่มันปรับมาใหม่ละกันนะสำหรับการโจมตีของทัตสึมากิร่าง
Okay.
2 เนี่ยจะเหมือนเดิมกับเซิร์ฟไทยแบบเป๊ะๆเลยนั่นก็คือสร้าง damage ไปเลย 150%หลังจากนั้นจะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะสนามพลังได้แบบทั้งทีม เป็นจำนวนหนึ่งรอบถ้าศัตรูมันทำการเคลื่อนไหวก็จะโดน damage ต่อเนื่องไปเลย 160%อันนี้คือแบบเดิมๆแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาใหม่เห็นด้านล่างไหมฮะความสามารถของตรงนี้ที่มันบอกเนี่ยจะเหมือนกับเจ้าตัวเกลวินเลยดูนะนี่ 50% เห็นไหมโจเซ่ร่าง 2 ก็เหมือนกันครับผม 50%อยู่ตรงนี้ ซึ่งไอความหมายของ 50%ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถใหม่นั่นก็คือเมื่อเราโจมตีไปแล้ว มันจะมีโอกาส 50%ที่จะสามารถเจาะเกราะพวกภูมิต้านทานสถานะต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กร่าง 2 มันจะมีการป้องกันสถานะสนามพลังแบบ 100%เมื่อทัตสึมากิร่าง 2 ulti ไปปุ๊บมันก็มีโอกาส 50%ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะสนามพลังได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวหรือ 6 ตัวก็สามารถติดได้ด้วยโอกาส 50%ส่วนของเกลวินก็เจาะเกราะ 50% เหมือนกันเพราะฉะนั้นเจ้าตัวกระบองเหล็กร่าง 2 ที่มันป้องกันสถานะ stun ได้เนี่ยเมื่อเจอเกลวิน ulti ไปยังไงทีมของกระบองเหล็กร่าง 2 ก็ต้องติด stun อย่างแน่นอนไม่ 1 ตัวก็ 2 ตัวไม่ 2 ตัวก็ 3 ตัวก็แล้วแต่โอกาส 50%ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใน patch ปัจจุบันที่มี
Okay.
core ใหม่อย่างเช่นเจ้าตัวเกริวกันชูบ SSR บวกเขามักจะเอา 2 ตัวละครตัวนี้กลับมาเล่นมากขึ้นกว่าเดิมแต่ตัวที่ผมเห็นบ่อยๆเลยนั่นก็คือเจ้าตัวเกลวินส่วนทัตสึมากิร่าง 2 ต่อให้ปรับมาเนี่ยตัวละครมันก็ยังตก meta อยู่ดีนะเนื่องจากตัวมันบางเอย damage มันก็ไม่ได้แรงจัดๆถ้าให้เทียบกับเจ้าตัวเกลวินเกลวินมันยังมีประโยชน์กว่าเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถ stun ศัตรูได้จำนวน 2 รอบแล้วก็ยังมี skill passive ที่ไล่โจมตีฝั่งศัตรูได้อีกด้วยนะก็หวังว่าข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาเผยแพร่เนี่ยจะเข้าใจกันดีเกี่ยวกับในเรื่องการติด stun รวมไปถึงสถานะสนามพลังว่าทำไม 2 ตัวละครตัวนี้มันสามารถติดได้เพราะเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยทักกันมาถามเยอะมากๆเลยนะว่าไอ้เจ้าจักรพรรดิเด็กร่าง2กับกระบองเหล็กร่าง2มันโดนปรับ nerf มาเหรอทำไมมันถึงโดน stun กับโดนสถานะสนามพลังได้ก็สรุปโดยรวมก็เป็นไปอย่างที่ผมพูดเลยนะว่าไอ้พวกสถานะผิดปกติ stun กับสถานะสนามพลังมันโดนปรับเพื่อเพิ่มโอกาส 50% ที่จะเจาะเกราะภูมิต้านทานเหล่านั้นได้นั่นเองและเดี๋ยวผมพามาให้ดูศึกดวล real time แล้วกันเพราะว่า2ทีมนี้เนี่ยเขาได้ใช้ตัวละครที่ปรับมาใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยอย่างเช่นเจ้าตัวเกวินกับเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง2นั่นเองเริ่มแรกจะเป็นโซนิกได้เปิดก่อนนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ
Okay.
damage ก็จัดกันไปทีละน้อยทีละนิดต่อมาก็ ulti เกริวกันชูเพิ่มกระหน่ำกันไป2ตัวนะจะเป็นแถวหน้าต่อมาเดี๋ยวเรามาดู ulti ของเจ้าตัวทัตสึมากิร่าง2กันว่าจะติดสถานะสนามพลังหรือไม่ก็จัดกันไปครับนี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชมสังเกตชัดเจนมากว่าติดสถานะสนามพลังนะรวมไปถึงเจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านก็ติด stun ไปอีกด้วยเกวินก็ติดซึ่งเอาเข้าจริงแล้วไอ้ stun เนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่เนื่องจากฝั่งทางซ้ายมือไม่ได้มีกระบองเหล็กร่าง2นะแต่สิ่งที่แปลกใจที่สุดเลยนั่นก็คือสถานะสนามพลังเห็นไหมคุณผู้ชมมันติดด้วยกันทั้งหมด5ตัวละครโซนิกร่างที่2มีตัวเดียวที่ไม่ได้ติดนะเพราะฉะนั้นศึกดวลในครั้งนี้ก็น่าจะเห็นกันแบบชัดเจนเลยว่าไอ้สถานะสนามพลังหรือ stun เนี่ยมันโดนปรับมาให้เจาะเกราะได้นั่นเองก็เนี่ยฝั่งทางขวามือก็โดนเหมือนกันทั้งที่มีเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่าง2อยู่แถวหน้านะด้วงก็ยังติดไปด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ใครที่มีตัวละครทัตสึมากิร่าง2อยู่ก็สามารถปั้นไปได้นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาบ้างในเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะเนื่องจากทัตสึมากิร่าง2อย่างที่ผมพูดไปเลยว่าตัวละครตัวนี้ต่อให้มันปรับมายังไงก็ตามเนี่ย damage มันก็ยังกากแล้วก็ความสามารถมันก็ยังดูด้อยกว่าเจ้าตัวเกลวินเพราะฉะนั้นถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเน้นไปดองตัวดำเก็บรอเจ้าตัวเกลวินจะดีกว่าเพราะตัวละครตัวนี้มันสามารถใช้งานในทีมได้เรื่อยๆถึงจะตก meta ไปอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่มีเจ้าตัวละครระดับ SSR บวกมันมาเยอะๆแต่ปัจจุบันตอนนี้นำกลับมาเล่นได้แล้วนะเพราะว่า core ของเจ้าตัวเกลิวกันชูบเนี่ยมันต้องมีสายต่อสู้อยู่ในทีมจำนวน2ตัวแล้วก็มีสายพลังงานอยู่ทั้งหมด2ตัวหรือ3ตัวนี่แหละผมเองก็จำไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยและข้อดีของเจ้าตัวละครเกลวินเนี่ยนำมาแก้ทาง core เกลิวกันชูบได้นะคุณผู้ชมลองสังเกตดูเจ้าตัวด้วงมันจะมีโล่อมตะของเจ้าตัวเกลิวกันชูบอยู่แต่ถ้าเกิดเจ้าตัวเกลวินมันทำ stun ใส่เจ้าตัวด้วงได้เนี่ยใน turn นั้นหรือร รอบๆนั้นเจ้าตัวด้วงจะไม่สามารถทำ damage กลับมาสู่ฝั่งเราได้อีกเลย และฝั่งเราก็จะไม่สามารถทำ damage ใส่เจ้าตัวด้วงได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะ win-win ทั้งคู่ แต่ถ้าหากเราไม่มีเกลวินเข้าไป stun ให้กับตัวละครที่มีโล่อมตะเนี่ยทีมของเรามันก็จะดูเสียเปรียบไปเลยอย่างที่ผมเคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งว่าเวลามันติดโล่อมตะอยู่ฝั่งตรงข้ามสามารถโจมตี ulti ใส่ฝั่งเราได้หมด แต่ฝั่งเราจะไม่สามารถโจมตีฝั่งตูเข้าได้นั่นเองนะฮะก็อ่ะลองดูกันไปนะสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยก็ลองสังเกตดูมันจะติดโล่อมตะอยู่แล้วดูมันก็จะสวนกลับมาได้นะคุณผู้ชม แต่ถ้าจะให้ดีเอา stun ไปแก้ไขจะดีกว่าได้ทั้งหมด 2 รอบ เพราะว่าไอคอโล่อมตะตัวนี้เนี่ยมันจะมีได้สูงสุดแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าทีมเรา damage จัดจ้านเนี่ย turn แรก stun ไปก่อน 1 ที แล้วก็ทำการโจมตีไปให้จบเพื่อให้คอมันเริ่มขึ้นมา พอมาถึง turn ที่ 2 ก็ stun ไปอีก1ที และก็ทำการโจมตีแบบ damage หนักๆให้มันจบๆกันไป เมื่อมันเกิดมาในครั้งที่3เนี่ยค่อยปิดฉากก็คือจบเกมได้แบบง่ายๆ อันนี้คือวิธีการเล่นแล้วก็การแก้ทางของคอเกริวกันชูบ SSR บวกที่ระดับ top เซิร์ฟเขาทำกันนะ แต่ถ้าไปดันเน้นปั้นเจ้าตัวทัสึมากิร่าง2แล้วก็ เละครับผม และประเด็นดู ID หลักเซิร์ฟเวอร์ไทยผม ดันปั้นมาเป็น 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วงไปเป็นที่เรียบร้อย ก็โอ้โห ต้องไปหาการ์ดคืนค่ามารีกันอีกทีหนึ่งตอนเจ้าตัวเกลวินเข้า ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายหินชิ้นส่วนสากลมากๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นฮีโร่สามารถเล่นได้ใน patch ปัจจุบันจนถึงอนาคตได้นิดๆหน่อยๆ2-3 เดือน ส่วนเจ้าตัวเกลวินเนี่ยมันจะเป็นตัวละครปีศาจเพราะฉะนั้นก็เก็บเศษไปแลกกันดีๆนะ
Okay.
ว่าจะปั้นโซนิกร่าง2หรือจะไปปั้นเกลวินอีกทีหนึ่งเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ส่วนสายฟรีงบน้อยๆก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยครับนู่นเลยจ้ะเก็บดองตัวดำไปตัวละครระดับ SSR บวกให้มันจบๆกันไป ถ้าใครได้ 2 ตัวจะเป็นอะไรที่ดีมาก
Okay.
แต่ถ้าใครได้แค่ 1 ตัวขอแนะนำให้เป็นกระบองเหล็กร่าง 2 หรือไม่ก็จักรพรรดิเด็กร่าง 2 มาก่อน แต่ถ้าเป็นแบบสายฟรีแบบฟรีจ๋าๆเลยแบบไม่เคยเติมอะไรเลยแล้วแบบเพชรดองน้อยมากๆ ตัวน้อยมากๆ แนะนำให้เก็บไปเอาเจ้าตัวด้วงร่าง 2 จะดีที่สุด และก็ดองตั๋วรอยาวอีกทีหนึ่งตอนเจ้าตัวเกริวกันชูบ SSR บวกเข้า เนื่องจาก 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันปั้นง่าย ไม่จำเป็นต้องรีบขึ้น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงหรืออุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวก็ได้นะ มันก็มีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้ว อย่างเช่นเจ้าตัวคอเกริวกันชูบก็อย่างที่รู้กันดี มันเป็นอมตะ ส่วนด้วงมันสะท้อน damage ได้แรงมากๆ นั่นก็คือ 50% ต่อ 4 ตัวละคร อีกทั้งถ้าตัวด้วงมันติดโล่ดูดซับ damage อยู่หรือโล่ปู่บอมอยู่ มันก็สามารถสะท้อน damage ได้นะจ๊ะ ซึ่งปกติแล้วด้วงร่างที่ 1 ไม่สามารถทำได้ เอาเป็นว่าสายฟรีที่งบน้อยๆ 2 ตัวละครตัวนี้คุ้มที่สุดสำหรับตัวดำที่เราจะเสียให้มันนั่นเอง ยังไงสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงใด ๆ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้
Okay.
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่างเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาตอบให้ชัดเจนภายในคลิปวิดีโอหน้าให้อย่างเช่นคลิปนี้ที่ว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่างสองมันโดน nerf มากากเหรอหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็มีความตอบให้ดูอย่างชัดเจน ยังไงก่อนจะจากลากันไป หรือก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน